สวัสดีครับ พบกับช่องกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือแล้วนะครับ มาพบกับบรรยากาศยามเย็นนี้นะครับ วันนี้ คริสต์มาสครับคริสต์มาส แล้วก็ จัดคริสต์มาสข้างบ้านซะหน่อย ไปดูกันนะครับ นะครับ คริสต์มาสซะหน่อยวันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ กำลังสวยงามนะครับ
ชีวิตผมทุกอย่างต้อง complete งานหลักก็ต้อง complete งานเสริมก็ complete เรื่องครอบครัว complete complete ยิ่งเรื่องสุขภาพยิ่งต้อง complete ครบถ้วนทุกมื้อ complete ทุกวันด้วยวัน complete
ทำไมมันมัวๆเนาะ
วัยรุ่นคนสุดยอด ขออนุญาตร้องเพลงนี้คนไหนร้องได้ช่วยมาร้องดังๆกันแล้วกันนะครับ
มาครับ บรรยากาศ หนาวๆมาก่อไฟผิงกัน
ใจ เจ้าว่าที่หาย
อยู่ข้างบ้านนะครับวันนี้
ใจ เจ้า
บรรยากาศดีมาก
ว่า
มีย่างหมูด้วย
ใจ เจ้า ว่า
จี่หนังย่างหมูครับ
สุดหอดมือตายเขาสิเป็นคู่กัน
บรรยากาศอย่างนี้ ก่อไฟไปเรื่อยๆครับ
ใจ
ฟังเพลงไปเรื่อยๆเบาๆ
เจ้า ดูแลอย่าป่วยไข้เขาบอกเขาสิเป็น
มาดูเมนูกันครับ
เอ้าใส่เจ้า
ผัก
ว่าที่อยู่เคียงข้าง
สดสด ขนมจีนครับ
ดูแลยามป่วย
แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็
เขาบอกเคย
จิ้มซีฟู้ดนะครับ
กัน
เดี๋ยวมากินกับหมู
ใจ
กับไส้ย่างกัน
กับใจเอาคน
บรรยากาศ
จะจืดเด้อ
อากาศกำลังดีนะครับ ไม่เย็นมาก เสร็จแล้วครับ หมูของเรา นี่ไส้
<laughs>
แซ่บๆแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ ฝีมือฝีมือ กินกับเมี่ยงนะครับ กินกับผักเยอะๆ จิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน จิ้มถั่วตัดนะครับ ทำเหมือนเปี้ยงปลา โอเคครับ มาครับ มาชิมหมูกับ ย่างไส้กันครับ มีผักหลายอย่าง โหระพานะครับ สลัด แล้วก็หอมเปรย์ ขนมจีน ทำเป็นเมี่ยงนะครับ ทำเหมือนปลา ก็จะอร่อย โอ้โห ดูนะ เท่าหน้าเลย ใบใหญ่มาก 10 บาทครับ ใส่ขนมจีนลงไปเลย หมูสอง มันจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย ใส่อีกหนึ่ง ขออนุญาตวางก่อนครับ
คำเดียว
เดี๋ยวใส่สองน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มถั่วตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เต็มจานเลยพี่น้อง <laughs> ดู มันจะยัดเข้าปากได้ปะเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนครับ แซ่บๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบ แล้วด้วยน้ำพริก น้ำจิ้มถั่วตัด
จะเข้าปากได้ไหมเนี่ย เอาปิด ปิด มันโผล่ เอายัดเลย
ดู อันนะ หนึ่ง สองสาม
เอาจานรอง อ่า
คนหัวลุกเลย <laughs> แซ่บ แซ่บครับ ไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
<laughs> มาครับ เรามาหาห่อเมี่ยงรอบดึกกันครับ ไม่ใช่เมี่ยงปลานะครับ เมี่ยงหมูย่าง หัวคำมันใหญ่อะ นี่ ใส่ขนมจีนไปด้วย จัดหนักไปเลย <coughs> โอ้ยโทษทีนะครับ พันยังไงวะเนี่ย โห พระเจ้า โห ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอ้ โหทะลักครับพี่น้องทะลัก ทะลักแล้ว มาครับ เมี่ยงคำโต เออ บรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ วันคริสต์มาสครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ